สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชำหน่อต้นหม่อนครับ นี่อันนี้ถ่ายให้ดูเป็นลูกหม่อนนะครับ กำลังออกเลยครับนี่ ครับ กิ่งยาวนะครับ กิ่งต้นหม่อนก็ต้องปักชำครับ อันนี้ก็รีบใบออกนะครับ ให้หมดเลย ตัวยอดก็ตัดทิ้งได้เลยนะครับ แล้วก็ กิ่งที่แก่ๆก็ตัดทิ้งได้เลยเพราะว่าติดยากเหมือนกันครับ ต่อไปก็ตัดครับ ครับก็ประมาณ สิบห้า เซนครับ ประมาณนี้ก็คือเหลือไว้ให้สอง ยอดนะครับ ตัดกิ่งครับ ด้านหลังก็นี่คือเป็นการ ปลูกก่อนหน้านี้นะครับ ก็ติดครับ ยอดติดปกติแล้วครับ สรรพคุณก็มี ทั้งเป็นยาเนาะใบนะครับ หน่อ ลูกหม่อนก็เป็นดับกระหายลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับ ก็มีสรรพคุณหลายอย่างเลยครับนี่ครับ อันนี้วิธีการปักชำนะครับ เอายอดครับชี้ขึ้นไปข้างบนครับครับ ก็ แกะกิ่งหนึ่งก็จะมีสองสองยอดนะครับครับ ปักลงไปเลยครับ นี่วิธีนี้น่าจะง่ายสุดครับ ดินก็ดินธรรมดานะครับ แต่ต้องเอ่อโรยทรายไว้ด้านหน้านะครับ กัเก็บความชื้นครับกับเก็บความชื้นในดินครับ นี่คราวนี้ยอดนี้ต้นที่ปลูกไว้ก่อนหน้านี้ครับ ก็ออกได้ปกติแล้วครับ นี่ครับก็ อย่าลืมนะครับ อุดหนุนกันด้วยนะครับ กับเกมเพื่อนกันครับ